สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ เก่งกี้พิธีปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดง พี่ๆท่านใดเพิ่งเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องเก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งค่ะในรุ่นรถ Ford Ranger นะคะ วันนี้พามาเป็น 4 ประตูรุ่น XLS รุ่นนี้เป็น single turbo ที่มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้าแรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายนะคะ อยู่ที่ 924,000 บาท เดี๋ยวจบคลิปแล้วนะคะ เก่งกี้มาบอกโปรโมชั่นดีๆ ให้พี่ๆได้ฟังกันนะคะสำหรับคันนี้น้องเป็นสีดำพร้อมกับด้านหน้าค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนนะคะ ในวันนี้ตกแต่งเพิ่มเติมจะเป็นตัวกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าทรง Raptor แบบนี้ที่มาพร้อมอักษร FORD พร้อมกับไฟ LED 3 จุดนะคะ ที่กระจังหน้าแบบนี้ วันนี้ลูกค้าเลือกไฟเป็นสีส้มนะคะ พี่ๆสามารถเลือกได้ว่าเป็นสีส้มหรือสีขาวนั่นเองสำหรับไฟหน้ารุ่นนี้เป็น LED Multi Reflector จากโรงงานมาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มีไฟ Daytime Running Light ตัว C-Cam แสงสีขาวมาให้จากโรงงานเลย แล้วก็ด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็น กันชนหน้าพร้อมกับชายกันชนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเลยนะคะ จากโรงงานสำหรับด้านข้างตัวรถเพิ่มเติมเป็นตัวคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดสีเงิน แต่ว่ามีหมุดแล้วก็ไม่ได้เจาะตัวรถนะคะ เจาะเพียงแค่ซุ้มล้อเท่านั้น สำหรับล้อสวยๆในวันนี้ค่ะ ใส่ซุ้มล้อแล้วเปลี่ยนล้อแล้วยิ่งหล่อเลยนะคะ ลูกค้าเลือกเปลี่ยนเป็นแม็กรอบวงขนาด 20 นิ้ว แม็กที่ลูกค้าเลือกเป็นลายมาเวลหน้าดำ milling แดง จับคู่กับยางดีเซนตินะคะ วันนี้ซีรีส์ยางจะเป็น 275 55 R 20กระจกมองข้างค่ะ บานใหญ่ทัศนวิสัยดีมาพร้อมกับสีดำด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง วันนี้ติดเป็นกันสาดแท้ค่ะของฟอร์4ชิ้น เวลาพี่ๆจอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้เพื่อระบายความร้อนจากห้องโดยสาร ความเข้มของฟิล์มพี่ๆชอบกี่เปอร์เซ็นต์เข้มมากเข้มน้อยแจ้งเพิ่มเติมได้เลยด้านข้างตัวรถค่ะวันนี้นะคะ สายดุนะคะคุมโทนหน่อยเนาะเบ้ารองมือเปิดค่ะ สีดำด้าน รับกันกับตัวมือเปิดที่เป็นสีดำด้านจากโรงงานนะคะ ตัวนี้สวยงามด้วยและยังป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือด้วยบันไดข้างสีดำทั้งชิ้นเลยค่ะ พร้อมร่องระบายน้ำและพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีมาให้จากโรงงานค่ะ ไฟท้ายสวยๆที่เห็นอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ไฟท้ายที่มาจากโรงงานนะคะสำหรับไฟท้ายอันนี้ลูกค้าเลือกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เป็นแบบ Full LED แบบนี้เลย พี่ๆท่านใดชอบนะคะ ต้องแจ้งเพิ่มเติมนะคะ เพราะมันไม่ได้มาจากโรงงานนั่นเองสำหรับฝาท้ายค่ะมีไฟเบรกดวงที่ 3 โลโก้ฟอร์ดกล้องถอยหลังมาให้ครบเลย กันชนท้ายค่ะ เป็นสีดำด้านทั้งชิ้นบ่งบอกให้รู้นะคะคันนี้ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ ก็ทำให้รู้เลยว่าเป็นตัวโมเดล ล่าสุดเลย และอย่างที่บอกค่ะ ราคาเต็มของเขานะคะ 924,000 บาท วันนี้จัดโปรโมชั่นค่ะ ลดราคาตัวรถไปเลยนะคะ เหลือเพียงแค่ 799,000 บาทเท่านั้นค่ะ พี่ๆท่านใดถ้าสนใจสำหรับโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นนี้อยู่นะคะ แจ้งก่อน ยังไงแล้วทักทายหาเก่งกี้ได้เลยช่องทางการติดต่อเก่งกี้ขึ้นไปแล้วค่ะ ด้านล่างเบอร์โทร ID Line สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆยินดีคำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย เข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ด้วยสำหรับรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมของ Ford Ranger และ Ford Everest ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้รับชมแล้วอย่าลืมนะคะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำคลิปถัดๆไปด้วยสำหรับคลิปนี้เก่งกี้ไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย